เราใช้ชุดแรกเนาะชุดแรกก็ดีเลยใบใหญ่ใบกลางเที่ยไม่มา
ได้ผลเห็นผลดีเนี่ยแมลงไม่ค่อยมีประหยัดยา ครึ่งเดือนฉีดทิ้งก่อน7 วัน
หลังจากเอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาแล้วมาผสมยาเชื้อรายาฆ่าแมลง
3 วันอ่ะก็เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยดูนี่นานๆใส่ที <laughs> มันแปลกตาขึ้นเยอะ แล้วที่เป็นการถูกมันก็รัดใบมาใหม่สวยอ่ะ มันก็เขียวขึ้นอ่ะ แต่หนูว่าเฉือแล้ว เห็นกับตาเลยมันดีขึ้นอ่ะ แต่ต้นทิมโดนทิมเป็นเยอะมันหายอ่ะ
ผมไม่ได้แม็กมาตัวนี้มาช่วยชีวิตกันตายทั้งคนทั้งทุเรียน <laughs> เนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแม็กมาก็ไอ้นี่แหละปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ย
ครับ
มันยังฟื้นชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะดูมันกำลังต่อยอดดูต่อใบอ่อนเห็นไหมนี่ดูไม่ได้เนี่ย
เหรอ
โอ้ยก่อนนี่มานั่งนี่โอ้นี่ ครับดูอันเก่ามันเพียไอ้น้ำมันยังติดอยู่แต่ว่ามันตายหมด มันไม่มีติดมือเห็นไหม
อ๋อ
ไม่ดำติดมือแต่ว่ามันยังมีรอยคราบเพี้ยเก่าอยู่เห็นไหมเนี่ย
อืม มันทิ้งร่องรอยไว้ให้ดู
ใช่แต่ว่าตัวมันไปไหนหมด
ตายแล้ว
ตาย
ของคุณพี่ประกอบเจอเพลี้ยอะไรบ้างครับ
เพี้ยจักจันเพี้ยไฟไรแดง
ครับ
เพี้ยไก่แจ้หายหมด
ยอดที่เป็นก้านธูปตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ใบสวย หายหมดแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
จากยอดเป็นก้านธูปตอนนี้ก็มียอดมีใบเต็มต้นเลยเนาะ
นู่นไอ้ตัวนู้นก็จะตายเนี่ยมันก็รัดขึ้นมาแล้วเนี่ย
นะฮะขอดูหน่อยฮะ
นะ
พาไปดูหน่อยต้นที่ว่าจะตาย
ใบมันร่วงหมดแล้ว
อ๋อใบร่วงหมด
ใบมันร่วงหมดแล้วเนี่ยมันเริ่มรัดแล้วเนี่ย
โอ้ที่ว่าใบร่วงหมดฉีดไปกี่รอบมันได้ยอดอย่างเงี้ยฮะ
แตกแล้ว อันนี้ฉีดพ่นไปสองหน
พ่นไป2 หน
ไอ้หนนั้นมันคือว่าใบมันเริ่มหลุดแล้วแล้วเนี่ยคนตอนเช้าเนี่ยคนนึง
อ๋อมันโดนเพลี้ยลงแล้วก็ใบมันร่วงหมดตอนนี้ฉีดไป2
ใบ
รอบ
สองรอบแล้วเริ่ม
ได้ยอดใหม่มาแล้ว
มาแล้ว ได้ยอดใหม่มาแล้วเนี่ย
โอ้โห
จริงแล้วมีแต่หนอนเฉาะหัวเลยอะแล้วราดำเยอะจริงๆแล้ววันนั้นโน่นต้นนู้นโน่น
ครับ
ใบร่วงเกลี้ยงเลยเหลือแตะกิ่งนู่นน่ะต้นไม้พาดน่ะเห็นไหม
อ๋อ โอ้ยตอนนี้มันเขียวเลยอ่ะ
เออเนี่ยบอกลุงมันเป็นยังไงเนี่ย
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยทำไมมันถึงฟื้นได้ขนาดนั้น
บอกลุงมันเป็นไงเนี่ยทำไมเนี่ยมันจะตายหมดแล้วไหมเนี่ย
ครับต้นโทรมใบเหลืองต้นจะตายอยู่แล้ว
มันร่วงหมดเลยใบอะมันร่วงหมดเลยเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย
อ้าว เหรอฮะ โอ้แล้วมันฟื้นมาได้ขนาด่นี้ได้ยังไงฮะ
ใช ใช่ลุงก็พ่นยานี่แหละ
โอ้
ก็ใส่ตัวนี้แหละบอกตรงๆเนี่ย
เพราะว่าใช้แมกม่าลาวานี่เองครับ
เนี่ยใบมันร่วงจังเลยใบเป็นแบบนี้เลยเนาะเนี่ยใบเป็นแบบนี้จังเลยเนี่ย
ครับ
ครับ
จะเก๋มาก
เหรอ
แล้วใบจะขาดจะแนะนำให้ดูก็ไม่มีใบที่จะแนะนำให้ดูนะ
โอ้
ตอนนี้
ตอนนี้หาใ
ไม่มีใบเสียเลย
<laughs> ใบไม่เจอเลยอ่ะ
บขี้เหร่ไม่เจอเลย
ไม่จ้าจ้าจริงๆบอกตรงๆใช่สวยมาก
ตอนนี้ ยอดใหม่มัน ทั้งสวยทั้งเงาทั้ง
เหรอ
และต้นที่แรกที่ทำนะที่ป้าทำนะเล็ก
มันเนาะ ครับ
เนี่ย ต้นก็อย่างนี้เลย
ครับ
สวยมากจริงๆ บอกตรงๆ
ที่ผู้ใหญ่เอาแมกมามาผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วมันดียังไง
มันดีอ่ะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะ เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นอะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยจะเกาะ กินเห็นเลยอ่ะ เป็น 10 วันรู้เลยอ่ะ ก็มันไม่มีอ่ะ จริงๆ อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงกันนะ เอาตามความจริงว่ามันไม่มี ไม่ใช่ว่ามาเสแสร้ง
คือใช้เองกับตัว
ใช่ ใช้เอง ใช่ บอกตามที่ใช้จริงเนี่ย เราใช้จริง ๆ มันเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ที่เห็นผ่านมา มันก็มีใบเรือ เพลี้ยจักจั่นอะไรพวกเนี้ย มันดูดน้ำเลี้ยง เป็นใบเรือ ใบงอแห้งร่วงหมด ใช่ไหม พอมันที่มันแตกยอดมาเนี่ย ยอดเรียวๆ ถ้าใบอ่อนหน่อย มันจะดูดใบงอแล้วก็ร่วงหมด มันดูดน้ำเลี้ยงเกลี้ยง
พอแตกใบอ่อนมา แมลงเพลี้ยมันมาเลย
มันเริ่มมาเลย พอเริ่มใบหางพันธุแล้วเริ่มเลย ใบดาบพอเริ่มแตก พอเริ่มบานหน่อยน่ะ นั่นแหละ มันเริ่มจะกินแล้ว
ใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงไม่มีเลย
ไม่มี แต่มีจริงๆ ก็ไม่ใช่ <laughs> ว่ามันมีแล้วว่าไม่มีอะ ก็มันดูได้เนี่ย ไปดูทุกต้นนะ ไปดูเนี่ย มีงองิกเนี่ยไม่มี ไปดูได้เลย ไม่ต้องฉีดบ่อย แมกมาเยี่ยมจริงๆ
ก้านธูปเป็นอีกไหม
ไม่เป็น มันหายไปเลย เดินดูผมทุกวันทุกเย็น
เหรอ
ทุกเช้า ดูว่ามีแมลงไหม รัดใบอ่อนไหม อะไรไหม ผมก็ฉีดแล้วเป็นสิ่งที่พอใจเลย รัดใบอ่อนมาดี แมลงไม่มี ได้ยาเนี่ยโอเคเลย ฉีดแล้วใบจะออกมาสวยมาก ใครเห็นผมฉีดนี่งงอ่ะ
อันนี้คือผสมยาฆ่าแมลงด้วยใช่ไหม
ผสม
ที่ว่าเอามาฉีดเป็นฝอยๆ นี่
ใส่นิดหน่อย ใส่ไอ้พวกเพลี้ยจักจั่นบ้างนิดหน่อย ช้อนกินข้าวอะไรอย่างงี้ ผสมรวมกันไปเลย
ก็ไม่ได้ใส่เยอะด้วยยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ใส่เยอะ ไม่ได้ใส่เยอะ
ถือว่า
ใบออกมาสวยมากเลย ผมชอบอะ ถูกใจเลยแหละ
ใช้มาหลายตัวแล้วจนจะไม่ทำแล้วทุเรียน คงจะเลิกละ เลิกเอาทุเรียนไม่เอา
แต่พอมาเจอแมกมามาฉีด
ดีมากที่สุด ใช้แล้วภูมิใจ
เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้เยอะหรือแมลง
เยอะ ฉีดอะไร ยาตัวไหนมาก็ไม่อยู่
ฉีดมาหลายยาแล้ว ลองมาหลายยาแล้ว
<laughs> ลองมาหลายยาแล้ว ไม่อยู่
จริงนะ
จริงๆ ผมถอดใจเลยนะ
หลังจากฉีดครั้งที่ 2 มาจนถึงวันเนี้ย กี่วันแล้วฮะ
น่าจะเดือนกว่านะ
อยู่ได้นานขนาดนั้นเหรอพี่
น่าจะเดือนกว่า
คือแต่ก่อนนี่กี่วันฉีด
10 วัน
ไม่ใช่โกหกกันนะ เดือนกว่าเนี่ย
10 วัน ตอนที่มันที่เพลี้ยลงเยอะๆ นะ 10 วัน ใช้แมกมาเยี่ยม
หลังจากเอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดนี่ สวนพี่เป็นไง พอใจไหม
ดีมากเลยค่ะ แต่ที่แมลงนี่จะไม่มี แต่เราภูมิใจมาก บอกตรงๆ ภูมิใจจริงๆ ที่ป้าทำเองได้ 80,000 ใช่ปะ
ครับ
ปีแล้วฟันล้าน 3
โอ้ จาก 80,000
ใช่
ขึ้นเป็นล้านกว่า
ใช่ ปีแล้วเนี่ยล้านกว่า
ถ้าไม่มีแมกมามาผสมมาฉีดต้นทุเรียนก็คงไม่เห็นสภาพนี้หรอกครับ มันจะใบมันจะแห้งกรอบ เพลี้ยมันลง ยาเฉยๆ เอาไม่อยู่ อยู่ตามบางส่วน บางกิ่งบางก้าน ไม่ทั่วต้น
ทั้งที่เราฉีดจนทั่วต้น
ใช่ ใช่ พอได้ตัวนี้มา มันเหมือนแบบได้ทั้งต้น ได้หมดทั้งใบทั้งต้น เท่าที่เห็น อย่างที่เห็น เราที่เห็นเนี่ย
ถือว่าได้ 100% เลย
ใช่ ใช่ เนี่ยสวยอย่างที่เนี่ยสวยทุกต้น หลังจากที่ผสมแมกมา ผสมฮอร์โมน ผสมยาฆ่าแมลงอะไรรวมกันในถังฉีดแล้วก็ทำให้ยาฮอร์โมน ยาฆ่าแมลงที่เราผสมในถังเดียวกันอ่ะ มันกระจายได้ทั่วต้น ถึงทุกก้าน เข้าทุกต้น ทุกซอกทุกมุมของใบเลย มันกระจายปุ๋ยกระจายฮอร์โมนเรา ยอดก็เลื้อยไหลดี